องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนะคะรับซื้อมังคุดจากเกษตรกรเพียงวันแรกได้กว่า เจ็ด ตัน ส่วนเงาะรับซื้อได้กว่า สี่สิบเก้า ตัน นอกจากนี้ยังขยายการรับซื้อมังคุดดอกจากเกษตรกรเพิ่มในราคากิโลกรัมละ ห้า บาทค่ะ ที่ลานขนถ่ายสินค้าศูนย์ปฏิบัติราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีได้ใช้เป็นสถานที่ในการรับซื้อผลไม้ แก้ปัญหาผลผลิตล้นตลาดราคาตกต่ำ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีเปิดรับซื้อมังคุดและเงาะที่กำลังให้ผลผลิตออกสู่ตลาดจำนวนมากและราคาตกต่ำ ซึ่งเกษตรกรชาวสวนได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักจากปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำดังกล่าวทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีจึงทำการเปิดจุดรับซื้อผลผลิตมังคุดและเงาะจากเกษตรกรชาวสวนโดยตรง โดยมีการนำรถออกไปรับซื้อจากสวนและเปิดจุดรับซื้อเพื่อให้เกษตรกรนำมังคุดและเงาะมาจำหน่าย ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีได้ดำเนินการรับซื้อมังคุดตกไซส์อยู่ที่กิโลกรัมละ สิบ บาท มังคุดดอกกิโลกรัมละ ห้า บาท และรับซื้อเงาะคุณภาพในกิโลกรัมละ สิบ บาทส่วนเงาะคัดรับซื้อในราคากิโลกรัมละ สอง บาท ทั้งนี้ผลผลิตที่ซื้อไว้จะมีผู้ประกอบการส่งออกมังคุดมารับซื้อ เพื่อกระจายผลผลิตไปยังตลาดจีน เวียดนาม และตลาดต่างจังหวัด บางส่วนนำเข้าห้องเย็นเพื่อนำไปแปรรูปต่อไป สำหรับการรับซื้อมังคุดครั้งนี้เพื่อป้องกันการแทรกแซงราคาตลาด และตัดวงจรของลงรับซื้อผลไม้ที่กดราคากับเกษตรกรโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีได้ประสานกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆ ช่วยในการรับซื้อผลผลิตจากชาวสวน เพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนให้เร็วที่สุด ทั้งนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีก็ได้ขอความร่วมมือจากเกษตรกรที่จะนำมังคุดมาขาย ให้มีการคัดแยกมังคุดดอกและมังคุดตกไซส์ออกจากกันให้ชัดเจน เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการคัดแยกด้วยเนื่องจากการรับซื้อผลผลิตมังคุดและเงาะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี เมื่อวานที่ผ่านมาพบว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีสามารถรับซื้อมังคุดได้กว่า เจ็ดพัน กิโลกรัม ส่วนเงาะสามารถรับซื้อได้มากกว่า สี่หมื่นเก้าพัน กิโลกรัม หรือกว่า สี่สิบเก้า ตันนั่นเอง
ครับสำหรับในปีนี้นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนะครับ กับทางจังหวัดจันทบุรีโดยผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการ เราได้มีประกาศของทางจังหวัดก็คือในเรื่องของการรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรก็คือเงาะและก็มังคุด ในส่วนของมังคุดนะครับว่าปีนี้นะครับจังหวัดได้ประกาศในเรื่องของมังคุดตกไซส์นะครับในราคากิโลกรัมละสิบบาท นะครับแล้วก็ในส่วนของเงาะเช่นเดียวกันเงาะที่มีคุณภาพกิโลกรัมละสิบบาทเงาะที่คัดก็คือเงาะที่ไม่ได้คุณภาพกิโลกรัมละสองบาทในส่วนของมังคุดนะครับโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีจะเข้าไปดำเนินการรับซื้อ จากพี่น้องเกษตรกรถึงในสวนที่ต้องเข้าในสวนนะครับเพื่อต้องการที่จะให้การช่วยเหลือเนี่ยไปถึงมือพี่น้องเกษตรกรตัวจริงนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการช่วยเหลือนะครับในวันแรกเมื่อวานนี้เนี่ย ทางทางผมได้ปล่อยรถออกไปเพียงสามจุดนะครับซึ่งถือว่ามันน้อยซึ่งผมได้ติดตามลงไปยังในส่วนของตำบลพระพานะครับตำบลแสลง ซึ่งก็ได้ฟังพี่น้องเกษตรกรว่าถ้าเราซื้อตกไซส์อย่างเดียวนะครับ แล้วมังคุดที่เป็นดอกนะครับจะทำอย่างไรเพราะนั้นในวันนี้นะครับผมจึงได้ให้ทาง แต่ละสายที่ออกไปวันนี้เพิ่มเป็นเป็นสิบสายนะครับให้ซื้อดอกมังคุดเข้ามาด้วยนะครับก็คือในดอกมังคุดในราคากิโลกรัมละห้าบาทแล้วก็ตัวตกไซส์สิบบาทเพราะนั้นก็อยากจะกราบเรียนในคลิปว่านอกเหนือจากที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ดำเนินการช่วยเหลือในเรื่องของตัวตกไซส์แล้วนะครับทางสหกรณ์การเกษตรท่าใหม่นะครับซึ่งในขณะนี้เนี่ยส่งมังคุดไปยังประเทศจีนนะครับเกือบสองร้อยตู้คอนเทนเนอร์นะครับซึ่งก็ช่วยแบ่งเบาภาระได้ในระดับหนึ่งแต่สิ่งที่สำคัญก็คือผมไม่อยากให้พี่น้องเกษตรกรชาวสวนเนี่ย ตกใจกับมังคุดตกไซส์นะครับซึ่งมันมีราคาต่ำนะครับแล้วถ้านำสู่ออกตลาดนะครับมันก็จะทั้งสร้างสร้างราคาสร้างกลไกตลาดที่จะทำให้ราคาดิ่งลงไปอีกนะครับเพราะนั้นเมื่อท่านคัดของที่มีคุณภาพนะครับที่มีราคาเนี่ยเอาออกไปขายแล้วตัวดำเนี่ยท่านเอาไว้บ้านนะครับถึงแม้การที่เอามังคุดตกไซส์เก็บไว้ไว้ที่สวนของท่านเนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดยืนยันครับว่าผมจะไปไล่ตามเก็บเพราะนั้นการที่จะไปเก็บมังคุดตกไซส์ทุกวันเนี่ยจริงๆก็ไม่จำเป็นท่านอาจจะรวมสองวันนะครับนี่ก็จะมีข้อข้อซักถามออกมาว่าแล้วถ้ามันแข็งจะทำยังไงเพราะนั้นมังคุดเนี่ยเก็บไว้ค้างคืนเก็บไว้ไม่เกินสองวันเนี่ยโอกาสที่จะแข็งเนี่ยไม่มีนอกเสียจากว่ามังคุดที่มันไม่ได้คุณภาพจริงๆก็คือตกดินนะครับหรือมังคุดเก่าถ้าลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ยมันจะเป็นมังคุดแข็งนะครับก็ขอความพี่น้องคัดออกให้หน่อยนะครับแล้วก็ในส่วนของมังคุดแตกนะครับก็ก็ขอความกรุณาเพราะเนื่องจากว่า จากเมื่อวานนี้นะครับเราก็มีพ่อค้าแม่ค้าเข้ามาสอบถามว่ามังคุดเนี่ยที่รับจากพี่น้องเกษตรกรโดยตรงเนี่ยขายยังไงผมบอกก็ให้ดูคุณภาพนะครับแล้วก็ถ้าสนใจผมก็ขายก็ผมบอกว่าผมก็ขายผมก็รับซื้อจากพี่น้องเกษตรกรมาสิบบาทจะให้ราคาเท่าไหร่ก็ว่ากันมาซึ่งเป็นการต่อรองทางการตลาดเพราะนั้นก็ไม่อยากให้พี่น้องกังวลกับไอ้ตัวตกไซส์อยากให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเอ่อเก็บแล้วก็ไปดูขายตัวที่มันได้ราคาเพราะในในขณะนี้ราคามังคุดเนี่ยดีขึ้นเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการรายใหญ่หลายๆรายเนี่ยที่โทรมาประสานกับผมก็โทรมาก็ให้กำลังใจก็บอกไม่ต้องกังวลนะครับทางผู้ประกอบการรายใหญ่ที่คิดว่าจะมีปัญหาอะไรต่างๆอย่างเงี้ยก็บอกว่าอีกไม่เกิน สามสี่ วันราคามันจะดีขึ้นแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อวานนี้ราคามังคุดค่อนข้างที่จะขยับตัวสูงขึ้นนะครับก็น่าเป็นที่ที่พอใจเพราะนั้นก็ไม่อยากให้กังวลในเรื่องของตัวตกไซส์ ในส่วนของเรื่องเงาะนะครับเมื่อวานนี้นะครับเรารับซื้อวันแรกซื้อไปประมาณสี่สิบเก้าตันเศษนะครับก็ก็เป็นที่พอใจในระดับหนึ่งก็เนื่องจากว่า บริเวณตลาดที่วัดศรีเมืองนะครับซึ่งถือว่าเป็นตลาดเงาะที่ใหญ่เมื่อวานนี้เนี่ยในช่วงเช้ามีการขายให้กับพ่อค้าเนี่ยสิบเอ็ด สิบสอง บาทนะครับแต่ในช่วงของตอนบ่ายเนี่ยที่ที่รถพี่น้องเกษตรกรมาขายเนี่ยขายไม่ได้เพราะนั้นส่วนหนึ่งที่เปิดเราเปิดเมื่อวานเนี่ย นะครับ ก็มีพี่น้องเกษตรกรมาขายในช่วงประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มพ่อค้าแม่ค้าก็ขยับตัวแทนที่จะตอบแปดบาทเก้าบาทก็มามารับซื้อพี่น้องเกษตรกรเนี่ยในราคาสิบบาทนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับก็เรียนว่าในส่วนของเงาะนะครับเราจะซื้อตลอดจนกว่าสถานการณ์จนกว่าที่พี่น้องเกษตรกรขายซื้อซื้อง่ายขายคล่องนะครับ